ค่ำวันนี้นะครับมาเริ่มต้นเรื่องของการออกอากาศช่อง สาม ในระบบอนาล็อกกันก่อนนะครับซึ่งตอนนี้จะมีการออกอากาศคู่ขนานนะครับในระบบโทรทัศน์ดิจิทัลในส่วนของช่อง สามสิบสาม HD นะครับตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนี้เป็นต้นไปหรืออีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับหลังจากที่ในส่วนของบอร์ดกสทมีมติเห็นชอบผังรายการใหม่ของทางบริษัท BEC Multimedia จำกัดนะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถรับชมช่อง สาม ผ่านจานดาวเทียมและเคเบิลได้ที่หมายเลข สี่สิบสาม นะครับขณะที่จะรับชมผ่านทางกล้องสัญญาณกล่องสัญญาณดิจิตอลที่ช่อง สามสิบสาม HD ครับ โดยตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนี้นะครับสัญญาณภาพจากช่อง สาม อนาล็อกจะเริ่มออกคู่ขนานในระบบดิจิตอลช่อง สามสิบสาม HD ซึ่งรายการแรกที่จะออกอากาศในระบบคู่ขนานคือรายการคืนความสุขให้กับประชาชน โดยการออกอากาศคู่ขนานวันนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากการประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่ากสทมีวาระพิเศษซึ่งมีมติเห็นชอบผังรายการหลักประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่อง สามสิบสาม HD ของบริษัท BEC Multimedia จำกัดตามที่ได้มีการเสนอมาซึ่งเป็นรายการเดียวกันกับที่ออกอากาศในสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม จึงเป็นไปตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ในการทำบันทึกข้อตกลงในคดีทางปกครองเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดยในการประชุมวาระพิเศษของกรรมการกสทวันนี้นะครับได้เชิญตัวแทนของช่อง สาม ซึ่งมีนายสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดเข้าร่วมฟังมติที่ประชุมด้วยโดยมอบหมายให้ทางสำนักงานกสทชดำเนินการแจ้งมติที่ประชุมให้ศาลปกครองและบริษัท BEC Multimedia จำกัดทราบโดยทันทีโดยในส่วนของนายสุรินทร์เปิดเผยว่ามติของกสทวันนี้ถือเป็นไปตามคำสั่งของศาลปกครองเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านการออกอากาศโทรทัศน์ในระบบอนาล็อกไปสู่ระบบดิจิทัลเป็นไปตามนโยบายของรัฐและกสทชรวมไปถึงช่อง สาม ที่พร้อมจะปฏิบัติตามโดยนำสัญญาณในระบบอนาล็อกมาออกอากาศคู่ขนานในช่อง สามสิบสาม HD เช่นเดียวกับช่อง เจ็ด และช่อง เก้า ครับ
โดยประชาชนนั้นยังสามารถรับชมช่อง สาม อนาล็อกหรือว่าช่อง สาม ออริจินอลได้ สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็คือชมผ่านทางเสาอากาศหนวดกุ้งและก้างปลาค่ะ สามารถรับชมช่อง สาม ได้ตามปกติ ส่วนผู้ชมที่รับชมผ่านโครงข่ายดาวเทียมและเคเบิลทีวีนะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง สี่สิบสาม ค่ะส่วนผู้ชมที่รับชมผ่านทางกล่องรับสัญญาณดิจิตอลก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง สามสิบสาม HD นะคะ โดยจะเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบต่อไปค่ะสำหรับการยื่นผังรายการคู่ขนานให้ทันในวันนี้ก็จะมีผลต่อการได้ส่วนลดอัตราค่าธรรมเนียมร้อยละสี่ของรายได้จากการประกอบกิจการต่อปีตามมติของกสทที่กำหนดไว้ว่าหากโทรทัศน์ดิจิทัลช่องใดสามารถออกอากาศคู่ขนานได้ภายในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ก็จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเป็นเวลา ห้า ปีด้วยค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านระบบทีวีจากอนาล็อกไปสู่ระบบดิจิทัลค่ะ